ญาธรรมศักดิ์มาเพราะว่าจะทวงคืนคำว่าสัญญาต้องเป็นสัญญาใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง มาที่อาจารย์มาที่สัญญาไม่มาทวงคืนสัญญาที่เราได้เสนอแต่พวกท่านไม่ตอบสนอง เมื่อเราพูดถึงการเมืองปัจจุบันนี้วันนี้ผมจะมาปราศัยมีสี่หัวข้อหลักๆอยากให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเหมือนกัน ผมเนี่ยจะถอยออกมาก้าวหนึ่ง เพื่อดูว่าในการเมืองเกมการเมืองปัจจุบันนี้เนี่ย ใครเป็นใครบ้าง โดยผมจะกำหนดไว้คือเริ่มแรกที่พรรคการเมืองก่อนเลยสวกกตศาลรัฐธรรมนูญครับท่าน ในเกมการเมืองปัจจุบันนี้การเลือกตั้งที่ผ่านมา เห็นได้แล้วชัดว่า การเมืองไม่ยุติธรรมครับพี่น้อง ไม่เคารพเจตจำนงของประชาชนมติมหาชนได้กำหนดการเลือกตั้งครั้งนี้ไว้แล้ว ไอลอบอกว่า respect my vote respect my voice คุณก็ไม่ฟังเรานะฮะ อยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ จับตา การ การตัดสินของตัวศาลรัฐธรรมนูญนะฮะว่า คุณพิธาจะได้เป็นนายกเออจะได้เป็นจะสามารถเข้าเป็นผู้สมัครแคนดิเดตตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หรือเปล่า แต่การเมืองได้แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาแสดงให้เห็นชัดแล้วว่าใครคือโลกใบเก่า ใครคือโลกใบใหม่ ใครคืออดีต ใครคืออนาคต ใครคือการเมืองที่เป็นอยู่ ใครการเมืองที่ควรจะเป็นอะไร เมื่ออ่ะไหนๆก็เริ่มเริ่มพูดถึงประเด็นเลยแล้วกัน วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องพรรคการเมืองก็เริ่มพรรคการเมืองก็พรรคการเมืองซีกขั้วอำนาจเดิมก่อนเลยเพราะมีเรื่องให้รอเยอะ นะฮะพ่อแม่พี่น้อง อย่าง พรรคอ่ะเริ่มพรรคอะไรดีอยากเอาพรรคซีกขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ย มีมีใครเสนอชื่ออะไรไหม รวมไทยสร้างชาติ ผมเนี่ยคนหาดใหญ่ คนหาดใหญ่ก่อนสสที่บ้านผมชื่อนายศาสตราศรีปาน ประโยคเด็ดของคนนี้เนี่ยเขาพูดว่าอะไรหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนโง่เราจะตายกันหมดพ่อแม่พี่น้อง ประโยคบ้าอะไรวะเนี่ย แต่สิ่งที่ผมสงสัยความวิกลจริตของประเทศนี้ความผิดปกติของประเทศนี้คือมันยังมีคนเลือกเว้ย เป็นอะไรกันไปหมดแล้วว่าสังคมนี้ นะฮะ อาพักเดี๋ยวสสท่านนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันก็ อ่ะเก็บไว้ตรงนี้ประมาณนี้สักก่อนแล้วกันไปต่อที่พรรคต่อไปอยากได้พรรคอะไรกันไหมพ่อแม่พี่น้อง ประชาธิปัตย์พ่อแม่พี่น้อง เอาผมไปฆ่าให้ตายผมก็ยังรักคุณ คนใต้บอกไว้ แต่คำหวานมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะสิ เมื่อการเมืองปัจจุบันนี้ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเข้าไปตีภาคใต้แตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ประชาธิปัตย์แมลงสาบแมลงสาบศูนย์พันนะเว้ย ว่าแล้วคำหวานไม่มีมีแต่ขอสามคำ วี อาร์ โซ วี อาร์ โซ ลูกไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้ใครรู้จัก วี อาร์ โซ บ้างแต่ว่าเพิ่ม ลูก ลูกลูกชายของชวนหลีกภัยอ่า โอเคไปพรรคต่อไปเลยดีกว่ารักไว้อย่างนี้ อ่ะมาต่อพรรค ภูมิใจไทย พรรคนี้ เรียกว่าตัวท็อปตัวตึง วันก่อนผมดูการเลือกนายกรอบแรก ไอเราก็สงสัยเอ้ย มันเลือกนายกหรือมันอภิปรายกฎหมายวะปากบอกแต่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง ไอชาดา ชาดาหรือทาซาน โหนเป็นลิงเลยสัตว์ เออ แต่ว่าเออเห็นเห็นเขาก็มีผิดปกตินิดหน่อยเห็นในสภาก็ กระเดี่ยวกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่คนเดียว เอ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นไม่ขอไม่ขอล้อแล้วกันก็เป็น เขาเป็นอาการอย่างหนึ่งแล้วกันเออเขาบอกว่าเขานอนแล้วคอเคล็ดอะไรสักอย่างผมรู้สึกนะฮะก็ละไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะฮะพรรคภูมิใจไทยแต่สิ่งที่ชาดาได้พูดพวกท่านได้ยินใช่ไหม เขาบอกว่าใครไม่จงรักใครไม่รักชาติ ยิงตายหมดเลย เป็นสิ่งที่ผมระวังและกังวลมากเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า นโยบายเขาบอกว่าพูดแล้วทำผมไม่เชื่อผมผมแม่งผมไม่ เลือกตั้งพรรคนี้แน่นอนไม่เอาแม่พี่น้องถ้ามันทำจริง พ่อแม่พี่น้องยอมได้เหรอถ้ามันพูดแล้วจะทำจริงเกิดหกตุลาเกิดพฤษภาคมสามห้าเกิดพฤษภาห้าสามอีกครั้งหนึ่งผมยอมไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง ใครยอมไม่ได้ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะว่าแล้วก็ สามพรรคประมาณนี้ก็โอเคสำหรับเวลาที่จำกัด อ่ะเรามาที่พรรคการเมืองฝ่ายขั้วอำนาจใหม่ แต่กำลังจะเข้าสู่ขั้วอำนาจเดิมพ่อแม่พี่น้อง เริ่มพรรคแรกเลย ไฮไลท์เก็บไว้ก่อนไฮไลท์เก็บไว้ก่อน เอาพรรคแรกเลยเสรีรวมไทยพ่อแม่พี่น้อง เสรีพิศุทธ์บอกว่า ก้าวไกลสละเรือเถอะ มึงเศร้าอะไรมีอยู่เสียงเดียว ทำเป็นหือทำเป็นใหญ่ แล้วประโยคเด็ดของเขาเคยพูดกับพลเอกประยุทธ์ไว้ว่า ถ้าท่านปฏิวัติอีกผมยิงท่านแน่มึงยิงตัวตายก่อนเลยใครล่ะที่อยู่กับรัฐประหารปีสี่เก้าล้มรัฐบาลทักษิณ ยิงตัวตายก่อนเลยถ้าไม่ใช่มึง นั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขามายิงผมผมก็กลัวนะ ก็ละไว้ตรงนี้แล้วกันเอามาไฮไลท์ไฮไลท์เลย พรรค พรรคพรรคอะไรเอ่ย เพื่อไทยอ่าพรรคเพื่อไทยก็ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนสถานการณ์อะไรไม่ก็ไม่ชัดเจนขนาดนั้น อ่ามีคนชูน้ำแดงด้วยมีคนชูน้ำแดงไหนมีใครมีน้ำส้มไหม อ่าเฮ้ยมีน้ำส้มด้วยอ่า ก็ สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เข้าใจว่ามี voter มี voter เพื่อไทยบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐที่พรรคเพื่อไทยจะเข้าไปกับรัฐบาลขั้วอำนาจเดิมผมก็เข้าใจในตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์เจตจำนงของประชาชน ในการสร้างรัฐบาลประชาธิปไตยครับพี่น้อง เรา พูดได้เลยว่าพรุ่งนี้ไม่มีเพื่อไทย พรุ่งนี้ของเพื่อไทยจะมีแต่พรุ่งนี้พลังประชารัฐพรุ่งนี้ภูมิใจไทยพรุ่งนี้ประชาธิปัตย์ เพราะเช่นนี้ต่อแต่นี้ไป พรรคเพื่อไทยพรุ่งนี้เพื่อไทยจะเป็นพวกมันพ่อแม่พี่น้อง เรายอมได้หรอพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับไฮไลท์เด็ด พรรคเพื่อไทยเรามาต่อกันที่สวกันดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง เรียกได้ว่าสวเป็นสิ่งที่เอื้อมระอาที่สุดแล้วพ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ผมคิดว่าสวเป็นสิ่งแปลกปลอม ที่สุดที่การเมืองไทยเคยมีสวสองร้อยห้าสิบตามรัฐธรรมนูญหกสิบนะพ่อแม่พี่น้อง เราบอกได้เลยว่าเฮ้ยมีผมไปอ่านอ่านอ่านข่าวไถไถเฟซบุ๊กไถพวกอะไรก็เห็น หนึ่งสวสมชาย ไม่รู้ว่าแม่พี่น้องรู้จักกันหรือเปล่าแต่สวสมชายตอนปีหกสี่ สองห้าหกสี่เคยบอกว่าพวกท่านก็ไปรวมเสียงกันมาสิให้ได้เกินสามร้อยเสียงผมโหวตให้แน่นอนไหนปีหกหก เลือกตั้งนายกเลือกนายกครั้งที่หนึ่ง พวกท่านไม่โหวตให้สวสมชายผมเอื้อมระอานะจริงๆเอ้ย อะสวก็ ประมาณนี้แล้วกันก็ด่ากันไปเยอะแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาด่าสวสวะกันแล้วกันนะฮะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาต่อกันที่กกต และศาลรัฐธรรมนูญผมเรียกได้ว่าแพ็คคู่กันเลย เพราะว่าเล่นกันเข้าขากันจริงๆเล่นกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ถ้าเล่นพรีเมียร์ลีกได้แบบนี้แมนยูแมนซีลิเวอร์สเปอร์อย่าหวังอะเพราะพวกท่านได้แชมป์ไปแล้วอะ เออ กรณีที่กำลังจะเกิดขึ้นกรณีพิธากรณีธนาธรกรณีพรรคอนาคตใหม่กรณีพรรคไทยรักไทยเนี่ยพี่น้องพี่น้อง พวกเขาเป็นแชมป์ไปแล้ว ใช่ไหม ใครเกลียดกกตใครเกลียดศาลรัฐธรรมนูญ ดังดังยาว อ่ะ ก็ มาถึงประมาณเรียกได้ว่า ขมวดปมเลยแล้วกันก็ เรียกได้ว่าพ่อแม่พี่น้องคิดว่า ปัจจุบันนี้การเคลื่อนไหวของเรา ไฟได้จุดติดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้จัดไปแล้วหอศิลป์เกษตรวันนี้มีที่ศิลปากรอีกวันนี้จะเป็นของที่ธรรมศาสตร์และมหาลัยทั่วประเทศ แล้วเจอกันครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะมีม็อบกันอีกสิบสิงหาคม เราจะมากัน ใหญ่กว่าเดิม ขนาดใหญ่กว่าเดิม แน่นอนพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ก็สุดท้ายนี้ผมก็พูดได้ว่า ตามโปสเตอร์นะก็เป็นไดโนเสาร์ล้อมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไว้ก็คนดีไซน์ก็ปรบมือให้คนดีไซน์โปสเตอร์หน่อยเลย อ่ะ ก็ถือว่าดีไซน์ได้ดีเพราะว่าปัจจุบันนี้มีแต่ไดโนเสาร์ ที่อยู่ในการเมืองไทยนะฮะก็ไม่พยายาม เอ่อละทิ้ง ประเทศไทยไปสักทีประชาธิปไตยเลยมีไดโนเสาร์นั่นเองนะฮะ อ่ะขมวดปมสุดท้าย ผมเนี่ย เมื่อคืนก็ นั่งซ้อมไปซ้อมมาก็เขียนกวี ก็จริงๆเขียนไว้นานแล้วแหละแต่ว่าเออเอามาใช้ใน กิจกรรมครั้งนี้แล้วกัน ก็มีกวีแต่งไว้สั้นๆนะฮะ ก็อาจจะจำไม่ค่อยได้แต่ว่าก็จะลองดูแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้องผมแต่งไว้ว่า สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ ฉันเพียงอยากจะบอกเธอ นักศึกษา ว่าเมื่อใดผ่านพบอยุติธรรมอย่างเหลือแสน ฉันร้องขอต่อตัวเธออย่าได้ทน เมื่อใดผ่านพบสยบยอมต่อทั้งโลก ฉันร้องขอต่อตัวเธออย่าคิดหนี เมื่อใดพาเมื่อใดผ่านพบไอความจริงอันโหดร้ายฉันอ้อนวอนเธอเขียนบทกวี เมื่อใด สังคมนี้เป็นบ้าใบ้ไร้ซุ้มเสียงวอนขอเพียงขานบทเพลงครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับ